สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ ก็เมื่อวันพุธนะครับไปเดินตลาดปัฐวิกรณ์มานะครับ ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้ามือสองของเล่นเก่าญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปได้รถเหล็กมานะ แล้วก็ไปเจอน้องๆ เอฟ ซี นะครับ มาขอถ่ายรูปด้วยนะพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตื่นเต้นไม่เคยเจอนะครับ ไม่เคยเจอ เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปด้วยเนาะนะ เพราะว่าธรรมดาก็คิดว่าไม่มีใครรู้จักนะครับ ก็เลยไม่ได้คุยไม่ได้ถามชื่อแซ่อะไรน้องไว้เลยนะ ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ด้วย มีแค่รูปนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนาะ ก็อ่ะ ไปตลาดมานะครับ ก็ได้รถเหล็กมา มีเจ้า Evo นะครับ ของ Tomica มาหนึ่งคัน แล้วก็นี่ครับ เป็นรถงานฝากาแฟนะครับ เป็นเจ้า Skyline นี่ครับ จี ที อาร์ ซี หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะ แล้วก็เป็นนี่ครับ เจ้า อาร์ สามสี่ อันนี้น่าจะสเกลหนึ่งต่อร้อยหรือหนึ่งต่อแปดสิบเจ็ด อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ได้มาสองคันนี่ เอาไว้ตั้งโชว์ได้เนาะ เออ อ่ะ วันนี้นะครับ ตัวหลักที่เราจะรีวิวก็คือเจ้า Evo คันนี้ มา นี่นะครับ ก็คือเจ้า Evo เจ็ด ของ Tomica นะครับ อ่า ก็คันนี้ได้มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หรือหนึ่งร้อยแปดสิบ นะ ผมไม่แน่ใจนะครับ คือพ่อค้าเขาบอก สองร้อย นั่นแหละ แต่ว่าต่อรองกันมานะครับ ก็เหลือประมาณนี้ นี่ครับ Tomica สองพันสอง โทมี่นะครับ สเกลเบอร์สาม สามสิบสี่ สเกลหนึ่งต่อหกสิบ นะครับ Mitsubishi Lancer Evolution เจ็ด นะ คันนี้ Make in China นะครับ งาน Tomica ก็จะผลิตจากหลายประเทศเนาะ เวียดนาม ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จีนเนาะ เออ คันนี้ได้มาเป็นงานจีนนะครับ อ่า ด้านหน้านะครับ โอ้โห นี่เห็นไหม มีโลโก้มิตซูนะ แล้วก็ตรงนี้ อาจจะตัวหนังสือจางๆไปหน่อยนะ น่าจะเป็นสัญลักษณ์ จี ที เอ นะครับ เป็นตระกูล ลายตะแกรงกระจังหน้าก็ให้รายละเอียดมาดีทีเดียวนี่เห็นไหม ทั้งด้านบนและด้านล่าง ไฟหน้าคันนี้นะ ใส่เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ได้ติดดีคอหรือแต้มสีด้วย เห็นไหม นี่เป็นพลาสติก รายละเอียดดีทีเดียว ฝากระโปรง อ่า ฝากระโปรงก็มีสันมีรอนปกติทั่วไป กระจกนะครับ เป็นพลาสติกใสแต่ออกจะทึบๆดำๆไปหน่อย มองไม่ค่อยเห็นภายในเลยนะ นี่ครับ มีตำหนิตรงหลังคาเล็กน้อยนะ สีถลอก นะครับ แต่อย่างว่าแหละงานเก่าญี่ปุ่นนะ ตอนขนส่งอาจจะโยนโยนกันมานะครับ ก็มีร่องรอย กันชนหน้าก็จะมีช่องคีบระบายความร้อน เห็นไหม นี่ แต่ Tomica นะครับ ก็เหมือนเดิม ล้อที่ให้มาก็จะแบบขอติเรื่องล้อหน่อยมันไม่สวยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเจาะท้องเปลี่ยนล้อด้วยนะ ก็รายละเอียดด้านข้างมือเปิดประตูซุ้มล้อโป่งอะไรพวกนี้ให้รายละเอียด detail มาดีนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย เห็นไหมแจมแจมนะ มีฝาถังน้ำมัน สปอยเลอร์ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นเป็นเนื้อโลหะนะเนื้อเดียวกับตัวรถเลยเนี่ยสปอยเลอร์ นี่ด้านฝากระโปรงท้ายก็จะมีโลโก้ Mitsubishi แล้วก็เขียนว่า Evolution เจ็ด จี ที เอ ไฟท้ายก็เป็นพลาสติกนะครับแต้มสีมาให้ด้วยเป็นกลมๆเล็กๆสองดวงเหมือนไฟเบรกนะ แจ่มเลย อ้าวคันนี้ไม่ยอมมีปลายท่อไอเสียให้เห็นไหมใต้ท้องก็ไม่มีนะ ก็เดี๋ยวเราจะเจาะท้องนะครับแล้วเปลี่ยนสายล้อโมกันดีกว่านะล้อ Tomica รับไม่ได้จริงๆนะครับไม่สวย ล้อที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นนี่ครับล้อเรซินงานโมนะครับเนี่ย แต่ว่าผมจะใส่เจ้าวงนี้นะครับลายเนี้ยเออน่าจะเข้ากับ Evo ได้ ได้ดีนะและสีมันก็จะตัดตัดกันหน่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลืนกับตัวรถไปเนาะก็ เดี๋ยวผมทิ้งนะครับ ลิงก์อ่า Facebook ของน้องคนทำให้นะครับถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะเป็นล้อเรซินนะครับงานสวยก้านคมลงสีสวยงามนะครับเนี่ย ก้านเล็กๆนะครับก็ยังลงสีได้แจ่มสวยงามนะเป็นล้อเรซินนะครับอ่า ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์คนขายไว้ให้นะครับสนใจ ติดต่อคนขายเองโดยตรงเลยนะครับผมไม่ใช่ผู้ขายนะผมก็ซื้อมาใช้เองเหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับขออนุญาตเจาะท้องด้วยหัวแรงแล้วกันเนาะเพราะว่าขี้เกียจเจาะตาเกลียวนะครับใช้หัวแรงแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวเจาะเสร็จก็ใช้กาวดินน้ำมันนะครับมันสามารถแกะเปลี่ยนออกได้อยู่แล้วอึ๊บ เดี๋ยวผมกอไปเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาอึ๊บอ่ะออกแล้วนะครับอ่ะมาด้านท้ายต่อ นี่นะครับก็หลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะก็แยกตัวฐานออกมาได้อย่างนี้นะครับ ก็เอาล้อเก่าทิ้งไปนะครับก็ง่ายๆเอานิ้วดันออกไปอย่างนี้เลย นี่นะครับใช้เจ้ากรรไกรนะ ค่อยๆคว้านนะครับอย่าให้หลวมเดี๋ยวต้องหยอดกาวตาช้างอีกมันไม่สวยนะครับ ปึ๊บแบบนี้ แล้วก็เอาไปเทียบกับตัวรถดูนะว่ามันใกล้เคียงกันหรือยังนะครับ อ่ะนี่นะครับถ้าคิดว่าใกล้เคียงก็ประกบเข้าไปนะแล้วก็กดนี่ครับเข้าไปอย่างนี้ <coughs> ด้านหลังด้วยนะ อึ๊บ อ๋อด้านหลังมันจะคว้านน้อยไปนะครับ กดอัดหมุดเข้าไปแบบนี้ให้เรียบร้อยนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนาะ เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ลองเอาล้อมาทาบดูนะครับว่า สวยไหมเข้ากับรถหรือเปล่านะครับเนี่ยแบบเนี้ย เออถ้าไม่ถูกใจก็ลองเปลี่ยนนะครับ ลองทาบกับล้ออื่นนะก่อนแปะกาวดินน้ำมันนะครับลองทาบทาบดูก่อนได้ นะครับรถเราเองเนี่ย ปึ๊บ เออหรือจะใส่กับล้อนี้อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม อ่ะนี่นะครับก็ใช้กาวดินน้ำมันนะนี่ยากาวยาฮูฟ็อกซี่นะครับ ก็ซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปเนาะ ก็เอาออกมานะครับ ใช้เยอะใช้น้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะ แต่ส่วนมากผมจะใช้แค่ข้อข้อเดียวนะครับปึ๊บ เนี่ย สี่ล้อนะผมจะใช้แค่ไอ้หนึ่งข้อตรงเนี้ยแค่นั้นพอนะ เนี่ยครับออกมาอย่างเงี้ย ก็จะตัดแบ่งเป็นสี่ส่วน ชื่อผมว่าเหลือเฟือแล้วสี่ส่วนเนี้ย นะครับแล้วก็บี้ให้มันเหนียวๆนะ บี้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 แล้วก็แปะไปที่ล้อ ปึ๊บ ปึ๊บ ติดเข้าไปกับตัวรถนะครับ จึงดึง แบบนี้ สองข้างติดเข้าไป นะครับ จัด fitment ให้ดีนะว่าจะเอาแค่ไหนนะครับนี่ ได้รถ Evo ประมาณนี้นะครับเป็นล้อซิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับทั้งสองฝั่งเออ คลิปนี้นะครับก็เอา Evo นะครับของ Tomica มาเปลี่ยนล้อให้เพื่อนๆดูกันนะครับถ้าใครสนใจล้อติดต่อไปที่ Facebook นะครับที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนั่นคือคนขาย นะถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับเป็นล้อเรซินมีหลายลายให้เลือกนะครับอ่า ก็คลิปนี้ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ